นี้นะครับว่า การ การใช้พลังงานของประเทศเราเนี่ย คือทุกคนเป็นคนใช้หมดอะแล้วก็ แต่คนที่จะรับผิดชอบในการหาเนี่ยมันก็อยู่มีอยู่ไม่กี่หน่วยงานโดยเฉพาะรัฐบาลหรือว่าเป็นจะไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนต่างๆ ซึ่งอาจจะมีผลต่อ ประเทศในโอกาสต่อไปทีนี้แต่ละแต่ละหน่วยงานหรือว่าแต่ละ กระทรวงทบวงกรมซึ่งรับผิดชอบเรื่อง เกี่ยวกับพลังงานเนี่ยขณะนี้ก็ทางนโยบายของรัฐบาลทางนโยบายของกระทรวงกลาโหม หรือกระทรวงต่างๆมีนโยบายเหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนกันก็คือว่าพยายามจะใช้พลังงานให้ ให้ประหยัดแล้วก็ใช้พลังงานที่เป็นพลังงานทดแทนซึ่งมันมีอยู่ใน ในประเทศเราเนี่ยมากเพื่อที่ไปจะไปชดเชยพลังงานที่ เกิดจากแก๊สธรรมชาติหรือจากที่เรานำเข้ามาซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเราก็คือราคาของโซลาร์เซลล์ขนาดนี้แพงมากสูงนะครับ เมื่อมันสูงแล้วเนี่ยมันจุดคุ้มทุนมันช้ามันกว่าจะไปถึงตรงจุดตรงนั้น แต่ว่าลงทุนไปแล้วเนี่ย คุ้มค่าไหมก็นานนะครับมันอยู่ได้นานไปยี่สิบสามสิบปีถึงจุดคุ้มทุนแน่แต่อาจจะนานหน่อยความมั่นคงความถาวรเนี่ยผมว่ามากทุกๆประเทศทั่วโลกที่เขาได้ใช้มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็สร้างอีก แต่ประเทศไทยเราเองแตะไม่ได้แต่ไม่ได้เพราะว่าความหวาดกลัวมันเกิดขึ้นอย่างนี้ ไม่มั่น
ไม่ไม่มีไม่มีทาง
มีแต่คงไม่ใช่ยุคเราเอาอย่างนี้กันแล้วลูกหลานลูกหลานที่เขาต้อง
ไม่ใช่ยุคเรา เหรอฮะ
เขามองเห็นอนาคตว่ามันเขาจะไม่มีใช้แล้วมันก็ประเทศโน้นก็ใช้ประเทศนี้ก็ใช้กันหมดแล้วก็ไม่เห็นเขากลัว แล้วสักวันหนึ่งเกิดว่าประเทศใกล้ๆเคียงบ้านเราเนี่ยเขาคิดจะสร้างขึ้นมาทำอะไรเขาได้ เขาสร้างไอ้
ลาว
ไอ้ลาวเขมรนี่เขาเขาสร้างมันผลกระทบมาถึงเราหมดแล้วถามว่าไปประท้วงเขาได้ไหมแล้ววันนี้ทำไงอาจจะต้องไปซื้อไฟจาก เขามาแต่ถ้าเตาเขาระเบิดบ้านเราโดนด้วยผลกระทบมีผลกระทบว่าถ้าหากว่าเขาใช้พลังงานที่ต้นทุนที่เขาถูกกว่าสมมติเขามีพลังงานนิวเคลียร์อย่างเงี้ยแล้วก็ต้นทุนก็จะถูกกว่า เขาผลิตของได้เนี่ยของชิ้นเดียวกันใน
กระผมขอ
ในจำนวนเท่ากัน
เชิญผู้ตัวแทนทางจังหวัดต่อไปครับ
ลักษณะเดียวกันเขาถูกกว่าเนี่ย มันก็มันก็กระทบสินค้าเรานะครับอย่างเงี้ยมันมันเป็นต้นทุนการผลิตทุกๆสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในแผ่นดินเราเนี่ย
ขอขออนุญาตเชิญท่านประธานขึ้นไปนั่งข้างบนนะครับท่าน
ครับสุดท้ายอยากให้ท่านฝากอะไรให้คนไทยนิดนึงครับว่า
ในชายแดนไทยกัมพูชา
เนาะ
ได้มอบให้กับชุดปฏิบัติการนะครับ
คนคนไทยก็ คือเงี้ยคืออยากจะฝากก็คือว่าทุกคนเป็นผู้ใช้ไฟฟ้า
ซึ่งมีพนักงานใช้หน้าที่ที่ใช้กับ
ครับ
นะครับเป็นผู้ใช้พลังงานแล้วก็เสพพลังงานแน่นอนรับรองได้ว่า
เครื่องมือสื่อสาร
ตั้งแต่ยังไม่มีไม่ได้เกิดออกมาเป็นตัวตนเนี่ยมันก็ต้องเสพข้าวปลาอาหาร ในแผ่นดินไทยอยู่แล้ว มาจากพลังงานทั้งหมดนะครับ วันนี้ใครช่วยอะไรได้ก็ต้องช่วยประการที่หนึ่งก็คือทำอะไรไม่ได้ก็ช่วยกันประหยัดประหยัดไฟฟ้าไม่ใช่ว่าใช้กันเปิดกันจนกระทั่ง หูดับตับไหม้ในฐานะที่มีเงินก็จ่ายเข้าไปเปิดเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้คือเอาลดลง นี่ในสภาก็จะพยายามจะให้ถอดเสื้อนะครับเพื่อให้มันแล้วก็ลดแอร์ลงนะครับไม่ใช่ว่าแอร์มันเย็นอย่างนี้ก็เพิ่มโดยการใส่เสื้อหนาวหนาขึ้นอย่างเงี้ยมันก็คือเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งแล้วเราก็ได้รณรงค์คุยกันนะครับ